กับขออภัยอาจารย์แค่เป็นของของประชาชนต้องเรียกว่าอย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่กันค่ะคนละใบครึ่งใบนะที่รักนะคะครึ่งใบก็เหมือนสามีภรรยาเนี่ยซื้อมาแล้วแบ่งครึ่งนะคะเป็นสินสมรสนะคะ อ่าตอนซื้อเงินสามีค่ะตอนถูกภรรยาเอี่ยวด้วยนิดนึงค่ะนะคะ
<laughs> เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแบ่งปัน
ได้ไหมอาจารย์ได้ไหมคะ ถ้าซื้อห้าใบถูกสามสิบล้านคนละสิบห้าล้านนะคะนะใช่ไหมเอ่ยหกห้าสามสิบสามสิบล้านคนละสิบห้าล้านนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่านะคะได้ใบเดียวก็คนละสามล้านนะที่รักนะคะ อ่าคุณสามีท่านไหนที่ถามภรรยาบอกเธอ ฉันซื้อหวยมาฉันถูกนะถ้าภรรยาท่านไหนที่มีทะเบียนสมรสบอกคุณพี่หนูใช้สิทธิทะเบียนสมรสนะคะนะทรัพย์สินนี้ได้มาช่วงที่เราอยู่กินกันค่ะคุณพี่ขานะคะเราหาด้วยกัน <laughs> นะเราหามาด้วยกันที่รักบอกอย่างนี้นะคะนะไม่มีนะถูกหกล้านแบ่งกันอีกฝั่งนึงแบ่งเพื่อนแสนเดียวเงี้ยไม่ได้นะที่รักนะแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งนะคะนะ แต่ว่าจริงๆแล้วให้ภรรยาเก็บจะดีที่สุดนะคุณสามีขานะคะเพราะว่าภรรยาขี้เหนียวกว่าสามีแน่นอน
โอ้ถูกต้องครับ อาจารย์ชัดเนี่ยให้ภรรยาเก็บ
ใช่
แบบ เก็บอยู่เหนียวดี
บ้านบ้านของบ้านของเราเนี่ย
เก็บเหนียวดี
อ่าบ้านของเราเนี่ยจริงๆอาจารย์ชาติอาจารย์เคเนี่ยเคยแบ่งเงินกันเก็บนะคะแต่เราใช้ตังกระเป๋าเดียวกันนะแต่ว่าเราใช้แบ่งกันเก็บหมายถึงว่าเราเราดูว่า ใครเก็บเงินอยู่มากกว่ากันจริงๆเงินเข้าเหมือนกันแหละนะคะแต่ว่าอาจารย์เคเนี่ยจะเก็บอยู่มากกว่าหน่อยนะคะเพราะว่าใส่กาวตาช้างไปที่กระเป๋า ดึงไม่ออกที่รัก ตอนดึงเสียงดังนัดนัดนัดอย่างนี้เลยนะคะ
เข้าแล้วออกยากฮะ
อาจารย์ชัดแกเป็นคนปลอดภัยแกไม่ได้ใส่ใส่กาวลงไปในกระเป๋าอาจารย์แค่ใส่กาวลงไปในกระเป๋าอะที่รักนะคะก็เลยค่อนข้างที่จะเก็บเงินอยู่อยู่มากเลยนะที่รักเหรียญเหลินไม่เคยกระดิกเลยที่รักขานะคะ
อยู่หมัด
แฟนเบสบอกอาจารย์อาจารย์อ้าวเดี๋ยวนะคะอาจารย์เค ถอดแหวนใบมะกอกไว้ตรงไหนนะนะคะ มีแฟนเพจถามอาจารย์อาจารย์เก็บยังไงอยู่ที่รักอาจารย์เก็บไม่เคย มากค่ะน้ำเนี่ยไม่ได้มาอย่างเดียวนะมาพร้อมน้ำใจใช่ไหมอาจารย์คะ
น้ำใจ โดยเฉพาะ หวยหวยเราสวยมากเนาะ
หวยเจ้าของเพจสวยยังไงอะนะคะ นะคะอ่ะมาจ้ะ
สามห้าเก้าสุดปัง ใช่ไหม
สามห้าเก้านะ
โอ้ยไอ้สามหกเก้า
สามหกเก้าสุดปังใช่ไหมมา ตอนนี้ค่ะระหว่างที่รอพี่ๆนะคะเข้ามาอยู่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้ไหมที่รัก คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้ไหมคะ หวานอีกแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะ เลขนี้เลขไหนนะ ไหนให้แฟนเพจดูสิ
ไม่เอา
วันนี้เล็บอาจารย์เคสวยมากอาจารย์เคตั้งใจทำเลยนะ เขียวอาจารย์เคเกิดวันอังคารค่ะคนเกิดวันอังคารในสีที่เหนี่ยวทรัพย์หรือสีที่อยู่ในหมวดหมู่ของการงานการเงินและโชคลาภคือสีเขียวนะที่รักนะคะเพราะฉะนั้นใครเกิดวันอังคารสีที่บ่งบอกสำหรับคุณเลยว่า งานดีเงินดีโชคลาภดีเหนี่ยวทรัพย์ดีนะคะคือสีเขียวนะจ๊ะ
เขียว
อาจารย์เคดูแบบศาสตร์ของมอญโบราณนะคะอาจารย์เคกับอาจารย์ชัดเนี่ยนอกจากจะจบโหราศาสตร์แล้วนะคะ
ครับ
อะขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์ชัดนิดนึงค่ะ
ครับผม
อาจารย์ชัดจบโหราศาสตร์เรียนมาแค่วิชาเดียวหรือหลายวิชามากคะ
โอ้เรียนมาทั้งหมดห้าวิชาด้วยกันครับ
ห้าหกวิชานะคะ
แล้ววิชาที่เรียนแล้วเอามาใช้มากที่สุดก็คือ
คำนวณหวย
ในเรื่องของการ
<laughs>
<laughs> โหราศาสตร์ครับก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องของการทำพิธีต่างๆทำน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โหราศาสตร์นะ ค่ะค่ะนะคะ
ทำให้แฟนเพจทุกคนนี่แหละ
จ้ะจ้ะ
เอาวันนี้วันนี้วันนี้ใครจะเอาไหม
เคล็ดลับ
วันนี้นี่เปิดเปิด
ระหว่างรอพี่ๆแจระหว่างรอพี่ๆจอระหว่างรอพี่ๆแชร์
ใช่
ถามเคล็ดลับที่อาจารย์ถูกหวยบ่อยๆเคล็ด
สวดมนต์ไหว้พระทำบุญกับ ทำบุญที่เราอยากทำ
อ่ะ
อย่างที่อาจารย์ชัดพาทำบุญกับโลงศพทำบุญโลงศพซื้อโลงศพเนี่ยอาจารย์ชัดเชื่อว่าการทำบุญกับวิญญาณทำบุญกับคนตายเนี่ยอานิสงส์ผลบุญมันจะเกื้อหนุนให้เรา
ค่ะ ค่ะ
ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาได้นั่นโชคลาภทรัพย์สมบัติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อาจารย์ชาติอาจารย์เคพาทำบุญกับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเพราะว่าเราไปเบิกทรัพย์แล้วแล้วก็
ค่ะ
เปิดทรัพย์แล้วก็เบิกทรัพย์มากับท่าน
อวยพรตัวเองอันนี้ระหว่างรอพี่ๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงอวยพรอาจารย์อวยพรตัวเองยังไงคะเดี๋ยวหาไมค์หาไมค์ก่อนนะคะ
ฉันเป็นคนโชคดีดวงดีครับ
อาจารย์อวยพรตัวเองยังไงคะโอ้ยไมค์ไม่ค่อยเหมาะเลยนะคะอาจารย์นะคะ
เอาปลาร้าเลยค่ะปลาร้า
คำอวยพร คำอวยพรแบบไหน
ครับ
อวยพรยังไงถึงตัวเองถูกหวยบ่อยแล้วก็พาแฟนเพจถูกหวยบ่อย
ครับ อาจารย์ชัดจะบอกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีดวงดี
ค่ะ
ทำอะไรก็โชคดีดวงดีและที่สำคัญที่สุดนอกจากความโชคดีดวงดีคือคิดดีทำดีด้วย
อ่ะหนูถามอีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์เนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าบอกกันตามตรงนะสามตัวก็คือหนึ่งห้าแปดของอาจารย์ชัดในในในงวดเนี้ยพี่ๆเห็นหนึ่งห้าแปดใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งห้าแปดของอาจารย์ชัดในงวดเนี้ยปกติแล้วเนี่ย อาจารย์ชัดจะเป็นคนที่บอกเลขปังมาก อันนี้อาจารย์นี้อาจารย์แค่ยอมรับเลยนะคะปังมากจริงๆปังเหมือนคำนวณสูตรเองแต่ไม่ใช่
ครับ
แต่เป็นแค่เลขเกี่ยวพันกับชีวิตและตัวเองชอบถูกไหมอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่
พออาจารย์ชัดเลือกแบบเนี้ยหนูถามหน่อยค่ะอย่างรุ่นเก้าเจ็ดสองใช่ไหมคะเก้าเจ็ดสอง
ครับ ไอ้เป็นเลขที่เกี่ยวพันกับชีวิตทั้งนั้นเลย
อ่ะอาจารย์มั่นใจได้ไงว่ารุ่นเก้าเจ็ดสอง อาจารย์จะพาแฟนเพจถูก
มันเป็น มันเป็นมันเป็นลางสังหรณ์อาจารย์ ทุกอย่างที่มาเป็นลางสังหรณ์เกือบทั้งหมดเลยอย่างงวดนี้หนึ่งห้าแปดที่ให้แฟนเพจเนี่ยก็
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
มันมีหลายเลขนะอาจารย์จำได้ไหมเลขใบจองรถเรา
จ้ะ จ้ะจ้ะ
มันมีหลายเลขมากนะครับแต่ว่าอาจารย์ชัดก็สะดุดเลขนี้ตรงที่ว่าเอ้ยเราชอบเลขเนี้ย
จ้ะ
หนึ่งห้าแปด
จ้ะ
หนึ่งห้าแปดเป็นเลขที่เราเออเล็งเล็งเล็งอยู่เหมือนกันทีนี้พอมันมาอยู่ในในใน ในส่วนส่วนใดส่วนหนึ่งชีวิตของเราเนี่ย
จ้ะ
มันอาจารย์ชัดใช้ลางสังหรณ์เป็นหลัก
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเซนส์ของเราไปละ
ลางสังหรณ์กับ อ่าเซนส์ของเราในการที่จะเลือกเลขเลือกหวย
อ่าสามตัวอันนี้คือสูตรไม่ได้อาจารย์แค่เน้นให้พี่ๆเลยว่าซื้อศูนย์สี่ก็ได้ นะเอาแล้วนะอ่ะนะคะอันนี้เลขหาม เลขหามที่ทุกคน กลัวพึงจะเจออะที่รัก
ส่วนใหญ่หลักร้อยอ่ะหลักร้อยจะหายาก
อ่าหลักร้อยมันจะหายากและอันนี้เรามาวิเคราะห์เพื่อให้พี่ๆเนี่ยได้ได้หาซื้อลอตเตอรี่กันได้ง่ายขึ้นจริงๆ
เหลือห้าละเหลือห้าเลขละ
นะ เหลือห้าเลขแล้วนะเหลือห้าเลขแล้วดูซิว่าอาจารย์เคจะตัดอีกได้ไหม <laughs> นะคะ สี่ศูนย์สี่ได้มาใบโอ้โหน่ารักจังเลยพี่จามรีค่ะแสดงว่าแสดงว่าหาเก่งมากเลยนะคะ จริงๆก็มีหลายอย่างแต่ที่พิเศษมากกว่าอย่างอื่นเลยก็คือเบี้ยแก้ เพราะเบี้ยแก้เนี่ยพุทธคุณจริงๆแล้วเนี่ย แก้ไสยศาสตร์มนต์ดำใบยาสั่งลมเพลมพัดก็คือเรื่องของการโดนของถูกไหมเบี้ยแก้เนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะเป็นเครื่องรางตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลยเป็นเครื่องรางที่มีประวัติความเป็นมานะคะอาจารย์เคจะปล่อยวัตถุมงคลหรือเครื่องรางที่มีประวัติความเป็นมาไม่ใช่เครื่องรางแบบว่า ไม่มีพื้นเพนะคะหมายถึงว่าเป็นเครื่องรางที่คิดเองสมัยใหม่ที่คิดเองมโนเองไม่ได้ทำนะคะนะที่รักนะคะจะเป็นเครื่องรางที่มีประวัติแต่เรามาทำในในใน เขาเรียกว่าเป็นเป็นวาระการปลุกเสกใหม่แล้วกันเนาะอาจารย์เนาะเรียกอย่างนี้แทนนะนะสองตัวสุดปังใช่ค่ะ อาจารย์ขาตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์ละคะ พันเก้าร้อยท่านเกือบ สามพัน ท่านอาจารย์แค่ขอ สองพันเก้าร้อย แชร์ได้ไหมคะ สองพันเก้าร้อย แชร์วันนี้อาจารย์แค่จะตัดให้เหลือแค่สามหาง อาจารย์แค่จะตัดให้เหลือแค่ สาม หางนิ้วที่เกี่ยวซับที่รักขานะคะนะ ไหนแฟนเพจชอบเลขอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูซิ ส่วนสีแดงที่อาจารย์แค่ชอบทา เค ศูนย์ ห้า เค ศูนย์ ห้า คือสีแดงค่ะที่รักขานะคะ หกเจ็ดมีบางคนบอกหกเจ็ด อ่ารอรับอีกสองออเดอร์ด้วยความยินดีค่ะเบี้ยแก้ไหมครับ พี่ภูริพัฒน์พี่ภูริวัฒน์จ๋าเบี้ยแก้รหัสบอใบไม้เลขสองจ้ะที่รักบอใบไม้เลขสองเป็นเบี้ยแก้ค่ะแก้สิ่ง